โอ้ยำแป๊บมากนะ อืม ครับแคบหมู สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามาปะกันเห็นแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารพื้นเมืองนะครับ ยำบะแปบนะครับ อันนี้ก็คือ มะแปบครับเดี๋ยวเราจะไปต้มนะครับ เครื่องปรุง ก็มีประเภทนี้นะครับ หอมแดง ข่า พริกแห้ง ต้นหอมผักชี กระเทียมนะครับ หมูสับ กะปิ ปลาร้าเดี๋ยวเรามาโขลกรวมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาบะแปบไปต้มก่อนนะครับ เป็นยำบะแปบเป็นอาหาร พื้นเมือง อาหารตามฤดูกาลนะครับ ตอนนี้เราบะแปบลงไปต้มนะครับ ทั้งเม็ดเลยนะครับ หอมแดงลงไปโขลกนะครับ ลงไปนะครับ โขลกรวมกันนะครับ ตามด้วยข่านะครับ ลงไปโขลกรวมกันนะครับ ถ้าตอนนี้ ถั่วแปบก็สุกแล้วครับ มาแปบมันต้ม สุกเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาหั่นนะครับ ใส่พริกลงไปนะครับนี่ โขลกรวมกัน ใส่ปลาร้าลงไปครับ กะปิแกงลงไปครับ โขลกรวมกันนะครับ น้ำพริกคั่วบาทั่วบะแปบ คั่วบะแปบนะครับเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาคั่วนะครับ แปบ เราจะมาหั่นนะครับ ตอนนี้หั่นบะแปบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา คั่วนะครับพี่น้อง ตอนนี้เราจะทำเจียวกระเทียมไปโรยหน้า คั่วบะแปบนะครับ กระเทียมลงไปเจียวนะครับ เจียวให้หอม ยำบะแปบ ของกินเมืองตามฤดูกาลนะครับพี่น้องวันนี้ อ๋อกระเทียมเหลืองเราตักออกแล้ว เทียมกว่านี้ก็จะไหม้แล้วเนอะ กระเทียมออกแล้วครับ พริกแกงไปลงไปคั่ว น้ำโคกลงเห็นหน่อยอ่า หอม หมูบดลงไปคั่วนะครับหมูบด มันจะคั่วจนหมูสุกนะครับ ใส่ผงนัวหน่อยครับ มาแปบลงไปคั่ว วันนี้ คั่วกระทะใหญ่เลย คั่วทีเดียว กินได้ทั้งวัน ประมาณน้อย ชิมหน่อยครับ อืมจับทุกอย่าง อ๋อ เป็นที่เรียบร้อยโรยกระเทียมครับ โรยกระเทียม ตามด้วยต้นหอมผักชี ครับ คั่วบะแปบนะครับอาหารเหนือ อาหารตามฤดูกาลนะครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง กินยำบะแปบเนอะ โอ้ยำแปบมากนะ ครับแคบหมู มีกระเทียมด้วยนะครับ หอมแดง